พี่ป๊อกจะพามาถึงแผ่นที่สำคัญมาก อันนี้ใช้เวลารวบรวมเยอะพอสมควรนะคะใครไม่เคยเจอการนำเสนอแบบนี้ก็ขอให้เจอกับพี่ป๊อกเนี่ยแหละนะ คือถ้าจะพูดอะไรอ้างอะไรเนี่ยพี่ป๊อกไม่ค่อยสบายใจถ้าไม่เห็นตัวเลขนะคะอันนี้อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในนิสัยวัฒนธรรมที่ได้มาจากการอยู่เมืองนอกเนาะยืนยันด้วยข้อเท็จจริงไปเลยไม่ต้องมาเถียงกัน แต่ว่าตีความยังไง ทีนี้ในในการดูตัวชี้วัดเหล่านี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนดูตามพี่ป๊อกพี่ป๊อกอ่าป๊อกอาจจะไม่ได้พูดแบบทุกอย่างอย่างละเอียด แต่อยากให้ดูว่าเราดูแล้วเราสะกิดใจตรงไหนไหม พูดง่ายๆไทยสวิสเนาะแล้วระดับของการพัฒนาเนี่ยมันต่างกัน ราวกับฟ้ากับเหว นะสวิสอยู่อันดับสองของโลก อันนี้ตามดัชนีการพัฒนา สากลขององค์กรที่ว่าด้วยขององค์กรสหประชาชาติย้อนกลับจากอย่าเพิ่งไปไหน
ค่ะโทษค่ะโทษค่ะ
หน้านี้จะยาวหน่อยนึง หน้านี้จะยาวนิดนึง ประเทศไทยอยู่ลำดับที่เจ็ดสิบเก้า จากทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศ ไม่เลวนะ อ่านะมันงั้นก็ยังสบายใจได้แต่เรายังห่างจากสวิสประมาณเจ็ดสิบเจ็ดลำดับนะคะ อัตราการรู้หนังสือ โอเคไม่เลวก็คือคนไทยรู้หนังสือตั้ง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คนสวิสรู้หนังสือเกือบเต็มร้อย แต่ในการรู้หนังสือเนี่ยอย่าเพิ่งไปเชื่อตัวเลข ลองดูซิว่าคำว่ารู้หนังสือจำนวนปีที่เข้าเรียนเนี่ยนานแค่ไหน คนไทยเข้าเรียนจำนวนเฉลี่ยประมาณแปดปี นะในช่วงชีวิตหนึ่ง คนสวิสเข้าเรียน สิบสาม ปีครึ่ง นะนี่คือความต่างกับเกือบเท่าหนึ่ง ภาษาประจำชาติไทยมีหนึ่งภาษา สวิสมีสี่ภาษา นะคะ เพราะฉะนั้นคนสวิสเองเขาก็ข้ามวัฒนธรรมของเขาอยู่ตลอดเนาะไม่ใช่เราคนเดียว ส่วนตัวเลขที่น่าสนใจสำหรับพี่ป๊อกคือพี่ป๊อกไม่พูดหรอกว่าสวิสนับถือศาสนาอะไรไทยนับถือศาสนาอะไรแต่จำนวนประชากรที่ไม่นับไม่นับถือศาสนาในไทยมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีแค่ปลายนิ้วมือ ในสวิสมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ไม่ได้เป็นการบอกคุณภาพของคนนะคะแต่เป็นการบอกถึงความเสรีที่จะเลือก นะในสายตาพี่ป๊อกนะแต่ใครจะเถียงเชิญได้นะ เอ่อส่วนอัตราอัตราการหย่าร้างเนี่ยเมืองไทยเนี่ยอยู่ประมาณแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะคู่สมรสร้อยคู่เนี่ยก็จะมีการหย่าร้างสักประมาณหกคู่นะคะส่วนสวิสเนี่ยสูงมาก สี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สะใภ้สวิสเนี่ยก็ต้องหนาวหนาวร้อนร้อนๆแล้วนะว่าเออมัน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 เป็นตัวเลขที่ทำให้เรารู้สึกมั่นคงหรือไม่มั่นคงนี้เราต้องมาถามตัวเอง และในเรื่องของการสมรสเนี่ย มีข้อมูลที่น่าสนใจตัวหนึ่งคือการนอกใจคู่สมรสนะคะ เมืองไทยติดอันดับ top สิบของโลกนะคะไม่แน่ใจว่าอันดับหนึ่งหรืออันดับสองที่ซ้ำน่าจะอันดับหนึ่ง คือการนอกใจคู่สมรสเนี่ยมีอัตรา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยที่ส่วนหนึ่งเป็นผู้ชายส่วนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะคะไม่ใช่เป็นผู้ชายอย่างเดียว ขณะที่ทางสวิสเนี่ยมีอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมาดูภาคการทำงานค่ะ แรงงานที่มีฝีมือในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะที่สวิสมีแรงงานมีฝีมือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อพูดถึงการทำงานก็พูดถึงเรื่องของการส่งเงินกลับบ้าน การส่งเงินกลับบ้านหมายถึงคนสวิสหรือคนไทยที่อยู่นอกประเทศของตัวเอง มีรายได้ไม่ว่าจะมาจากวิธีไหนแล้วได้ส่งเงินกลับให้บ้านเนี่ย เมืองไทยเนี่ย หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของรายได้ ผลผลิตมวลรวมระดับชาตินะคะ ขณะที่สวิสมี ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าพูดหยาบๆก็คือร้อยคน อย่าพูดว่าหยาบๆเนี่ยมันเป็นตัวเงินมันไม่ได้พูดเป็นจำนวนคนนะคะ ส่วนสุดท้ายคือ ดัชนีความไม่เท่าเทียมทางเพศในการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ การเข้าถึงการศึกษานะคะ แล้วก็การเข้าถึงตลาดแรงงาน จะเห็นว่าไทยเนี่ยมีดัชนีความไม่เท่าเทียมสูงกว่าสวิส เอ่อ กี่เท่าล่ะ สองสาม เท่าเลยนะคะ เอ่อ <coughs> สองสามเท่าเลยของ เอ่อ ของไทยเนี่ย ศูนย์จุดสามห้าเก้า ส่วนของสวิสเนี่ย ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ ก็ พี่ป๊อกให้เห็นว่าถ้าจะอยู่ยุโรปหรืออยู่สวิสนะ สิ่งหนึ่งที่ควรจะค้นคว้าศึกษาคือตัวเลขต่างๆ ที่จะยืนยันสถิติ แต่อันนี้พี่ป๊อกไม่ได้บังคับ เพราะว่าการอ่านตัวเลขเราก็ต้องเข้าใจความหมายด้วยนะ จะถามว่ามีตัวเลขอะไรที่เราแปลกใจไหม ใครอยากจะอภิปรายหรือเปล่า คุณรจรินให้คอมเมนต์มาเนาะ ว่า รจรินเขียนมาบอกว่าตัวเลขที่ไทยนี้ไม่น่าจะเป็นความจริง เพราะคนไทยไม่ค่อยจดทะเบียนสมรสข้อมูล เลยไม่ค่อยตรงในความคิดส่วนตัว เป็นไปได้ค่ะ แต่เอาเป็นว่าเราจะพูดถึงเรื่องของการสมรส แต่พี่ป๊อกคิดว่าเราคงจะต้องไปดูก่อนว่าเขานิยามคำว่าสมรส ในการศึกษาค้นคว้านี่อย่างไรเนาะ โอเค แต่คงเป็นไปได้ว่าต้องต้องนิยามมาจากการจดทะเบียนหย่า เพราะฉะนั้นเมื่อไม่จดทะเบียนสมรสมันก็ไปนับจดทะเบียนหย่าไม่ได้นะคะ ถูกต้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะรจริน เอาละ
ส่วนของหนูนะคะที่หนูคิด
พักดื่ม กาแฟดื่มน้ำสองอึกนะคะ
โอเค งั้นหนูหนูสำหรับที่หนูคิดนะคะ ในข้อหกกับข้อเจ็ดในเรื่องของการหย่าร้างแล้วก็การนอกใจ ข้อมูลตรงนี้หนูก็เลยคิดว่า เอ้ย คนสวิสเนี่ยเขาคือถ้าเขาไม่ไม่พอใจหรือว่าเขาคิดว่าคู่สมรสการสมรสเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้เขาก็คือหย่า
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขในการนอกใจเขาก็เลยจะไม่ค่อยก็เลยจะน้อยกว่า คิดในความคิดของหนูนะคะ
อือฮึ
ก็เลยว่า เอ้ย ตรงไปตรงมาอยู่กันไม่ได้ก็หย่ากันไปให้จบไปเรื่องเป็นเป็นเรื่องเป็นราวตามกฎหมาย
อือฮึอือฮึ
การทำอะไรที่นอกใจก็เลยของคนไทยก็ไม่ ก็คือเราด้านกฎหมายเราก็คงไม่ค่อยได้ได้ทางได้รุนแรงมากหรือว่าเป็นเป็นจริงเป็นจังมากกว่าหรือเปล่าอันนี้ก็
อือฮึ
ก็เลยว่าเอ้ยฉันก็ยังเขาเรียกอะไรนะจับปลาสองมืออันนี้ก็ยังดีอยู่ฉันนอกใจนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะในความคิดของหนูนะ
ดีมาก
ประมาณนี้
เราควรอภิปรายเพราะว่ามันเป็นข้อหาที่รุนแรงพอสมควรเนาะ เอ่อ ทีนี้ เอ่อ นิยามของการนอกใจคู่สมรสที่พี่ป๊อกศึกษาเนี่ยก็คือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ เอ่อ ที่เขาเรียกอะไรความสัมพันธ์ที่เป็นทางการ หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะ แต่อยู่ด้วยกันละ อยู่ด้วยกันแน่ๆนะ เป็นผัวเป็นเมีย พ่อแม่รู้แล้วล่ะ เนาะ แล้วก็เลิกร้างไปนะ ทีนี้พี่ป๊อกได้ตัวเลขของสวิสแต่ไม่สามารถหาตัวเลขของเมืองไทยได้ ก็คืออายุของการสมรสในส
เอ่อ ขอกลับหน้าที่มีตัวเลขได้ไหมคะ
คะ อ๋อ ขอหน้าที่มีตัวเลข อ่ะ ย้อนกลับ ย้อนกลับ งานหนักหน่อยนะ
ใช่เพราะว่า
<chuckles>
นี้ถูกต้อง
จ้ะ จีจี้
เอ่อค่ะประมาณเอ่อทุกทุกเอ่อทุกตัวชี้วัดนี้น่าสนใจหมดเลยแต่ว่าอีกตัวหนึ่งถ้ามันมีข้อสิบเอ็ดได้ค่ะคือแบบเอ่อเหมือนกับการเปรียบเทียบว่าสถิติการฆ่าตัวตายหรือว่าความที่เกิดจากความเครียดในสวิสนี่มันจะมีสูงมากซึ่งเราก็ไม่ไม่ทราบมาก่อนแต่ตอนแต่ตอนที่เคยเห็นแล้วมันก็มีแบบความเครียดที่มาจากการเอ่อความเครียดในครอบครัวซึ่งมันมาจากหลายสาเหตุอะไรเงี้ยค่ะก็แบบก็น่าสนใจแต่ว่าที่เห็นสิบข้อนี้ก็คือที่แบบว่าเห็นแล้วก็มันรู้สึกแบบเออมันโดดขึ้นมาเลยก็คือเหมือนกับที่พี่กุหลาบเอ่ออ้างถึงอะค่ะว่าการอัตราการหย่าร้างแล้วก็การนอกใจคู่สมรสที่ไทยกับสวิสเนี่ยที่มันต่างกันมากเหมือนกับวัฒนธรรมของเขากับของเราที่ต่างกันชัดเจนเหมือนกับว่าเอ่ออัตราการหย่าร้างที่สวิสเนี่ยมีสูงมากคือเขาก็เขาเพราะว่ามีเขามีความชัดเจนว่าเอ่อชอบหรือไม่ชอบอะไรยอมรับหรือยอมรับอะไรไม่ได้ก็ตรงตรงไปตรงมาแต่การหย่าร้างของคนไทยเนี่ยที่มันน้อยมากเอ่ออาจจะมาจากเอ่อสาเหตุที่ว่าเหมือนคุณรุจรินบอกว่าสถิติการแต่งงานหรือการสมรสเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้มีเยอะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือไม่ไม่ยอมหย่าร้างกันแต่ทนอยู่กันซึ่งก็ไม่ได้มีความสุขอะไรแล้วก็อาจแล้วก็นำมาสู่การนอกใจเอ่อซึ่งบางคนในวัฒนธรรมไทยก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาปกติแต่ซึ่งสวิสมันก็ไม่ใช่เรื่องปกติแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Exactly นี่แหละ คือนี่ นี่ นี่ hit the point เลยที่จีจี้พูดนะว่า ตัวเลขนี้ทำให้เห็นวัฒนธรรมที่แตกต่างและความคิดเกี่ยวกับการสมรสนะคะ จีจี้พูดถูกว่าอัตราการหย่าร้างสูงหรือต่ำ อันที่หนึ่งคือบางทีไม่ได้หย่าแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกนะ เออผัวไปทางเมียไปทาง หรือว่าสามีไปมีเมียไม่รู้กี่คนเมียก็เลี้ยงไปแต่ว่าถ้าหย่าแล้วเสียหน้าหรือเสียเงินเสียหรือว่าหรือสูญเสียฐานะ แต่ในในทางกลับกันในทางสวิสเนี่ยการหย่าร้างคือทุกคนมีทางออกและทางไป และทุกคนมีจุดที่ว่าจะทนได้ถึงจำกัด จะไม่มีประเภทกัดกลืนน้ำตากินให้ผัว ซ้อมหรือมีเมียน้อยคือคือเขาความทนทานของเขาตรงนั้นมันไม่ มันไม่ไปไกลแบบไทยไงทุกคนเลือกได้ นะแล้วก็ นี่มันแบบรวมทั้งเรื่องของพื้นฐานสังคมเรื่องของเศรษฐกิจที่ทุกคนไป นะคะน่าสนใจคืออายุสมรสในสวิสเนี่ยเขาสรุปไปแล้วว่าสิบห้าปี นะก็คือเฉลี่ยคู่สมรสคนคู่คู่หนึ่งเนี่ยอยู่กันได้ถึงสิบห้าปีแต่พี่เข้าใจว่ามันมันคงจะไปเฉลี่ยกับคนที่อยู่อายุมากๆอยู่กันเป็น เจ็ดแปดสิบ ปีนะกับกับคู่สมรสรุ่นใหม่เพราะฉะนั้น พี่ไม่แน่ใจว่าเมืองไทยกี่ปี นะแต่สิบห้าปีสำหรับการสมรสชุดหนึ่งหนึ่งไม่ใช่น้อยเลย เนาะ ทีนี้ในเรื่องของการรู้รู้เขาเนี่ยและรู้เราเนี่ยพี่ป๊อกจะขอป๊อกจะขออนุญาตเอามาสามประเด็นเท่านั้นก็คือเรื่องของนิสัยใจคอคุณภาพชีวิตกับเรื่องของความคิดทางสังคมขอโทษนะคะเวลาที่จะสรุปนิสัยใจคอของคนสวิสเนี่ยลำบากมากเพราะสวิสมีสี่วัฒนธรรม วัฒนธรรมใหญ่คือ เยอรมันนะคะไม่แน่ใจพวกเรานี่อยู่ฝั่งเยอรมันแล้วก็วัฒนธรรมรองคือฝรั่งเศสอิตาลีและโรมองชแล้วแล้วยังมีวัฒนธรรมที่ international มากๆเพราะว่าเป็นทางผ่านของนักการค้านักการทูตสารพัดไปหมดนะคะแต่ที่จะพยายามสรุปให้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 เป็นกลางๆที่สุดก็คือว่า คนสวิสเป็นผู้มีวัฒนธรรมคำว่ามีวัฒนธรรมก็คือศิลปะ ประวัติศาสตร์นะคะ ธรรมเนียมต่างๆการ การมากิจการมารยาททางสังคมเนี่ยเขาจะค่อนข้าง refine และได้รับการอบรมมาดีนะคะเป็นคนที่ไม่พูดหยาบและก็ไว้วางใจได้นะคะ มีระเบียบตรงเรื่องตรงเวลานี่เป็นเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของคนสวิสเลยนะคะเป็นอัตลักษณ์หรือ เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่รักษากติกาสังคมขณะเดียวกันคนสวิสมักจะเป็นคนเก็บตัวนะคะไม่พูดมากแล้วก็รักษาความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ ขณะที่สิ่งที่เด่นมากๆคือรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนิสัยใจคอคือจะสัมผัสตรงนี้ได้ แล้วไปแผ่นถัดไปคือเรื่องของคุณภาพชีวิต อย่างที่พูดไปแล้วในตัวชี้วัดว่ารู้หนังสือสูงมีความหลากหลายในด้านภาษานะคะ เป็นชีวิตที่มีหลักประกันมีสวัสดิการมีเงินเดือนมีเงินออมมีเงินบำนาญนะคะกองทุนบำนาญต่างๆเนี่ย มีความเราเรียกว่าหนาแน่นหมายถึงว่ามีความเป็นปึกแผ่นนะคะเงินสำรองระดับเงินสำรองของประเทศเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดถึงว่าเท่าไหร่นะคะอันนี้พยายามไม่ศึกษามากไปเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเราจะงงหลายประเด็นมาก แล้วก็พวกเขาอยู่เพื่อทำงานเวลาเป็นเงินเป็นทอง ประเด็นเรื่องของการอยู่เพื่อทำงานและตั้งอกแล้วก็แบบเคร่งเครียดหรือเอาจริงเอาจังเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่ความเครียดของคนสวิสและนำไปสู่การฆ่าตัวตาย นะคะที่จีจี้พูดถึงอัตราการฆ่าตัวตายของคนสวิสสูงมากอย่างน่าตกใจนะคะ สาเหตุมาจากความเครียดแต่ความเครียดจะถูก drive ด้วยอะไรเนี่ยผลักดันด้วยอะไรเนี่ยมันต้องไปอีกประเด็นหนึ่งเลยนะคะมันต้องมันต้องไปหาการศึกษาแล้วคุยกันอีกเรื่องหนึ่งเลย แต่ขณะเดียวกันพวกเขาก็มีเวลาพักผ่อนที่แน่นอนมีเวลาสมดุลของชีวิต คนสวิสชอบไปเดินเขาเดินทะเลเดินทำกิจกรรมที่ได้ไปเล่นสกีทำกิจกรรมตามฤดูกาลนะคะแล้วก็ รักที่จะอยู่กับธรรมชาติอันนี้มันก็เป็นสมดุลที่ที่น่าที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ ส่วนสุดท้ายของค่ะมีใครจะพูดอะไรไหมเหมือนกับเสียงแป๊บๆส่วนสุดท้ายของการรู้เขาทางก็คือความคิดทางสังคม ความคิดทางสังคมเนี่ย คนสวิสหรือคนยุโรปพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเชื่อในสิทธิมนุษยชนเพราะว่าปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเนี่ยถูกก่อเกิดขึ้นมาหลังจากสงครามโลกแล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วมเนี่ยล้วนล้วนเป็นประเทศในในยุโรปนะคะและสวิส รวมทั้งเมืองเจนีวาเนี่ยเป็นที่เอ่ออะไรนะเป็นที่ลงนามและเป็นที่สร้างของอนุสัญญามากมายที่ว่าด้วยสันติภาพนะคะ เขาเชื่อในความที่ว่าทุกคนเท่าเทียมกันชายหญิงนะคะความเท่าเทียมกันเนี่ยเดี๋ยวอภิปรายได้อีกยาวเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เอาไว้ก่อน ขณะเดียวกันคนสวิสในทางสังคมคืออนุรักษ์นิยมและสงวนท่าทีนะคะ และ มีสิ่งหนึ่งที่คนสวิสเองก็พูดคนอื่นก็พูดคนยุโรปชาติอื่นก็พูดว่า police เอ่อสวิสเนี่ยเป็น police state ก็คือชอบสอดส่องเพื่อนบ้านอย่าพูดว่าจับผิดเลยแต่เขาอาจจะดูว่าบ้านเธอมีอะไรทำไมต้นไม้นี่มันเกะกะหรือเออเธอสร้างล้ำตรงนี้ไม่ได้นะหรือแม้แต่เราจะสร้างบ้านใหม่เนี่ย หรือทำโรงรถเนี่ยเราก็ต้องไปประกาศ ในหนังสือหรือที่คอมมูนให้คนเพื่อนบ้านทุกคนดูแล้วว่าให้ดูว่าเขาจะท้วงไหมนะคะเมืองไทยไม่มีอะไรอย่างนั้นมันมีอะไรคล้ายๆอย่างนั้นแต่ไม่มันไม่มีการบังคับใช้อะไรอย่างนั้นนะคะ สุดท้ายก็คือที่น่าชื่นชมในทางสังคมของสวิสซึ่งเป็นรวมทั้งการเมืองด้วยก็คือ เรื่องของความคิด ความประชาเป็นประชาธิปไตยสายตรงนะคะ แมวค่ะ
น้องยาเลื่อนแผ่นใส <chuckles>
แมวจะบอกอะไรคะ
หนูจะบอกว่าน้องยาเลื่อนแผ่นใสแผ่นต่อไป
อ๋อ
<chuckles>
โอเค ขอโทษนะคือเราไม่ได้ซ้อมแผ่นใสชุดนี้ นะคะ อ่า ถัดไปเลยค่ะ ทีนี้พี่ป๊อกก็ ป๊อกขอเชิญชวนให้หยุดคิดนะคะ ว่าหลังจากเรารู้เขาไปแล้วเนี่ย หน้าถัดไป ยาเอ้ย
ครับผม
ก็คือ มีสิ่งดีมากมายเกี่ยวกับสวิสและเกี่ยวกับเขานะคะ พวกเราคิดว่าเราได้อะไรจากสิ่งเหล่านี้ จากการที่เราเป็นคนไทยย้ายถิ่นมาอยู่ตรงนี้นะคะ
เอ่อค่ะจากเหมือนที่เราเอ่อวัฒนธรรมของเราอะค่ะเอ่อเวลาแสดงความรักหรือการแสดงออกทางความรักในครอบครัวเนี่ยเราจะเอ่อของสำหรับตัวจีจี้เองนะคะในครอบครัวที่เมืองไทยจะไม่ได้แสดงความรักหรือว่าพูดจาเปิดเปิดใจเปิดเผยกันเอ่อแม้แต่การกอดอะไรเงี้ยค่ะแต่เมื่อมาอยู่ในครอบครัวที่สวิสนี่เราจะแบบว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติจนรู้สึกว่าเอ่อเหมือนตอนเนี้ยความรู้สึกเวลาถ้าจะคุยอะไรหรือเรื่องอะไรเราสามารถจะคุยกับครอบครัวที่นี่ได้มากกว่าที่เมืองไทยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนเรื่องเรื่องตัวเราเรื่องส่วนตัวเอ่อทั้งนั้นที่เราภาษาต่างกันแต่ว่าความความที่เรารู้สึกว่าคุยแล้วมันเข้าใจมากกว่าเราสามารถคุยกับครอบครัวที่นี่ได้มากกว่าครอบครัวที่เมืองไทยของเราด้วยอะค่ะอันนั้นคือสิ่งที่ที่เห็นชัดจากตัวเองอะค่ะว่าสิ่งที่เราได้จากครอบครัวที่สวิสคืออะไรแล้วก็เหมือนกับวิธีคิดหรือว่าการปฏิบัติตัวของตัวเองที่มาจากครอบครัวที่เราเจอที่สวิสนี่ก็ทำให้เรามีความเปลี่ยนแปลงตัวเองมาทางมาทางวัฒนธรรมที่นี่มากขึ้นเอ่อค่ะ
เอ่อเป็นคำถามอะค่ะเรื่องเกี่ยวกับเอ่อสวิสเอ่อการฆ่าตัวตายของคนสวิสอะค่ะ
อือฮึ
เอ่อรู้สึกอะไรนะรู้สึกเซอร์ไพรส์เพราะว่าสำหรับน้องเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่สวยงามมากมันน้องก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีการฆ่าตัวตายมากขึ้นมากขนาดนี้อะค่ะอยากที่จะถ้าใครมีข้อมูลอยากอยากก็อยากทราบรายรายละเอียดเพิ่มเติมเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
น้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ แต่ว่าอย่าลืมว่าสวิสมีหลากวัฒนธรรม กับสองสวิสเป็นทางผ่านของคนต่างชาติ คนย้ายถิ่นเยอะมาก
เยอะมาก
นักกฎ นัก เอ่อ เขาเรียกอะไร นักการทูต คนทำงานระหว่างนานาชาติ นักเรียน นักศึกษา คนข้ามถิ่นไปมาทำงานทาง ชายแดน คนฝรั่งเศสข้ามไปทำที่เจนีวา หรือคนเยอรมันข้ามเข้ามาเนี่ย มัน มัน mix มันเยอะ เพราะฉะนั้นอาจจะพูดไม่ได้ว่านั่นคือ นั่นคือสถิติของคนสวิส คือเขามองว่า ในสวิสเนี่ยมัน motivation ไม่ใช่ motivation คือความที่มันมีหลากหลายเนี่ยเรา มันทำให้เรื่องเกิดขึ้นเรื่องของการปรับตัวความแตกต่างทาง ทางรายได้นะคะ การมีที่อยู่อาศัยและความไม่มั่นคงอะไรหลายๆอย่าง รวมทั้งนิสัยใจคอที่มีความเคร่งเครียดด้วย ส่วนของจีจี้เนี่ยเยี่ยมมากในแง่ของที่ ที่ตัวที่แสดงออกมานะคะ เพราะว่าพี่คิดว่าเอ่อเรื่องของการที่เราเปลี่ยนไปเราได้แอบสอบในสิ่งที่เขามีและเรามาทำให้เป็นตัวเรา มันเป็นอนุวัฒนธรรมอันหนึ่ง อย่างหน่วยจีจี้นำมาซึ่งความเป็นไทย รอยยิ้มความสดใสร่าเริง ความคิดมองโลกในแง่ดี เอ่อ หรือความอะไรนะ อ่อนน้อม ความตั้งใจปฏิบัติ ความอะไรต่ออะไรแล้วแต่เนี่ย แต่จะมีความขี้อาย การไม่กล้าแสดงออก การกลัวคนตำหนิ อันนี้แบบคนไทยเนาะ ถ้าพูดอะไรไปในสังคมแล้วกลัวเขา คือถ้าเป็นนักเรียนในชั้นนะไม่พูดหรอก ไม่ถาม กลัวดูโง่ <chuckles> พี่ป๊อกผ่านมาก่อนเรียน ตอนที่เรียนเจนีวาแบบว่า โอ้ ฉันทำไมโง่อย่างนี้ไม่กล้าถามอะไรเลยทั้งสิ้น อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือ แต่ว่าพอ พออยู่นานๆก็เปลี่ยนไปแล้ว พี่ดีใจที่ จีจี้สามารถสะท้อนได้ ตรงมากๆว่า วิธีการ express อย่างตรงไปตรงมาแล้วพูดคุย กับคนสวิสหรือคนยุโรปเนี่ยมัน มันค่อนข้างง่าย comfortable ที่เราจะ นำเสนอเรื่องยากๆอ่ะได้มากกว่าคนไทย ถ้าเราทำเรื่องนี้กับคนไทยมันกลายเป็นการหักหน้า เนาะ แล้วก็เป็นการที่แบบ ไม่เคารพหรือว่าเถียงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ตุ๊กเอ่อเอ่อขอย้อนกลับมาถึงหัวข้อที่ที่น้องพูดเรื่องอัตราฆ่าตัวตายของคนสวิส ตุ๊กคิดว่าน่าจะคุยว่า เอ่อเป็นของคนยุโรปมากกว่า ส่วนหนึ่งมันก็มีเหตุมาจาก การต่าง ต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม อนุรักษ์ที่ต่างกันอย่างอัตราการฆ่าตัวตายจะมีมากในเดือนพฤศจิกายน
อื
ทำไม เพราะว่ามันเป็นเอ่อช่วงฤดู
ม
เอ่อช่วงที่ไม่มีแสงแดด
อืม
การที่การการที่คนเรามีแสงแดดเนี่ยมันจะมี motivation มันจะสร้างมันจะสร้างความสุข จะทำให้เอ่อแสงแดดเนี่ยจะทำให้ฮอร์โมนที่ที่ที่ผลิตความสุขเนี่ยมันมันมันไหลมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่ไม่มีแดดคนก็จะเศร้า แล้ววัฒนธรรมของที่นี่ก็คือคนชอบอยู่คนเดียว คนชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ทำไมเมืองไทยหนึ่งเมืองไทยเรามีแดดเยอะเนาะ คนก็จะเอ่อออกไปสังคม
อืม
แล้วก็วัดสังเอ่อวัฒนธรรมของของครอบครัวที่นี่คนจะอยู่คนเดียว วัฒนธรรมไทยเป็นครอบครัวใหญ่ ก็จะมีการแม้กระทั่งเพื่อนก็จะไปหาไปมาหาสู่กัน อยู่บ้านก็จะมีจะมีครอบครัวที่ครอบครัวที่จะดูแลซึ่งกันและกัน
อืม
สิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ทำให้เอ่ออัตราการฆ่าตัวตายเยอะขึ้น โดยอันนี้มันทำให้ให้ให้เกิดความเครียดนะคะความเครียด ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากคุณ คุณตุ๊ก แล้วก็เรื่องของฤดูกาล เรื่องของความซึมเศร้าจากการขาดแสงแดด นะคะ นี่เป็นเรื่องที่ปรับตัวยิ่งใหญ่มากสำหรับคนไทยกว่าจะเรียนรู้ได้นะ เพราะว่าเราคนไทยปกติกลัวแดดเนาะ สามีป๊อกเนี่ยจะบ่น จะขำป๊อกประจำว่า อะไรนะ เธอออกไปนอกบ้านแล้วเธอใส่หมวกทำไมอะไรเงี้ย แบบอ้าวก็มันแดดร้อนมันถูกหน้าฉันอะไรอย่างเงี้ย คือ คือเขามองเป็นเรื่องตลกเนี่ย <chuckles> <chuckles> แม่ก็นึกว่าขำ ส่วนพี่ก็มองเป็นเรื่องตลกว่า ฝรั่งอะไรไปเมืองไทยแล้วไปตากแดดเป็นกุ้งตัวแดงอยู่ริมชายหาดเนี่ย มันไม่ร้อนหรือไง <chuckles> พอเรามาอยู่ที่นี่สักหลายปีเราเริ่มเข้าใจแล้วว่า อืม
ใหม่ๆก็จะเป็นทุกคนค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นเหมือนกัน ตอนมาใหม่ๆหลบแดดตอนนี้เห็นแดดวิ่งหาแดดค่ะ
วิ่งวิ่งเข้าหา
ก็คือ มันจะเปลี่ยน <laughs> ถ้าอยู่เลยสิบกว่าปีไปแล้วมันจะเปลี่ยนไปอัตโนมัติ
เพราะฉะนั้นน้องที่อยู่มา หนึ่ง ปีขอให้ ส รับทราบไว้นะคะว่าแดดไม่ใช่ศัต
ใช่ค่ะแดดนี่มีค่ามากนะคะ
อืม แต่ว่าช่วยทาอะไรกันฝ้ากันอะไรด้วยนะ เพราะว่าหน้าก็ดำได้นะคะ